สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่อง Donut_KD ครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะครับผมเนื่องจากมีอีกกิจกรรมหนึ่งเข้ามาเนาะของเกม ROV ก็คือกล่องสุ่มสกิน Ultimate นั่นเองนะครับผม ก็ภายในกล่องนะเราก็มีโอกาสได้รับสกิน Ultimate 3 สกินนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสกินของวูคองเนาะสกินของยอนแล้วก็สกินของคิกซี่นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูสกินก่อนละกันนะครับผม สำหรับสกินของวูคองก็จะเป็นสกินนี้เนาะ สกินระดับ Ultimate นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าสวยใช้ได้เนาะ สกินของยอนก็จะเป็นสกินนี้นะครับผม Demon Archer นะครับผม สกินระดับ Ultimate นะครับ อย่างเท่ครับผม และอีกสกินหนึ่งสกินสุดท้ายเนาะเป็นสกินของคิกซี่นั่นเองสกินระดับ Ultimate นะครับก็คือสกินนี้เนาะ โอเคครับผมหลังจากที่เราดูสกินไปแล้ว3สกินเนาะภายในกล่องมันก็มีโอกาสได้รับเหรียญสกิน Ultimate ด้วยเนาะอันนี้ก็จะเอาไปแลกที่หน้ารางวัลได้นะครับรวมไปถึงพวกชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินแล้วก็เพชรนะครับซึ่งเป็นเกลือนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกล่องนี้นะครับโอกาสที่เราจะได้เปิดแล้วเราจะได้รับสกินเลยอยู่ที่ 0.15% เท่านั้นเนาะถือว่าแบบน้อยมากๆเลยนะครับผม เหรียญสกิน Ultimate นะครับอยู่ที่ 14.01% เนาะออกค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ 30.94% เนาะแล้วก็เพชรอยู่ที่ 54.90% เลยนะครับผมสำหรับเหรียญสกินพวกนี้นะเราเอามาแลกสกินได้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนาะร้านค้ากล่อง Ultimate เนาะ3สกินนั่นเองก็คือในการแลกเราจะต้องใช้อยู่ที่22เหรียญเลยนะครับผมซึ่งใช้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเพราะว่าโอกาสที่เราเปิดแล้วเราจะได้เหรียญมันก็อยู่ที่14กว่าเปอร์เซ็นต์เองเนาะมันก็คือโอกาสแบบน้อยมากกว่าจะได้เหรียญแล้วเราต้องเก็บเหรียญให้ครบ22เหรียญเลยนะครับผมถึงจะเอาไปแลกได้นั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันสัก10กล่องละกันเพื่อเป็นแนวทางเนาะว่ามันจะมีโอกาสได้รับเหรียญหรือโอกาสได้รับสกินมากน้อยเพียงใดเนาะว่าภายใน10กล่องเนี้ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยละกันนะครับผมก็จะเปิดทีละ เดี๋ยวเริ่มแรกผมเปิดสักทีละกล่อง3ครั้งก่อนละกันเนาะ กล่องที่1ครับกล่องละ9คูปองนะครับผม โอ้โหได้ชิ้นส่วนสกินเนาะ กล่องที่2นะ จะได้อะไรนะครับ ได้ชิ้นส่วนสกินอีกแล้ว กล่องที่3นะครับผม โอ้โหได้เพชรมานะครับผม ผมก็เปิดไปแล้ว3กล่องเนาะก็ได้เป็นเกลือหมดเลยนะครับผมเหลืออีก7กล่องผมจะเปิดทีละ3กล่องเลยละกันนะครับผม3กล่องแรกครับ โอ้โหได้เป็นชิ้นส่วน skin แล้วก็เพชรเนาะ ครั้งต่อไปผมก็จะเปิดทีละ2กล่องดีกว่าเนาะ อีก2ครั้งนะครับผม จะได้อะไรไหมครับเนี่ยโอ้โหเพิ่งได้เหรียญมาเนาะเหรียญคือออกยากมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ได้เพชรมา20นะครับผม ครั้งต่อไปเปิดอีก2กล่องนะครับก็จะครบ10กล่องพอดีเนาะสำหรับการเปิดของผมนะครับ จะได้ไหมจะได้ไหม โอ้โหไม่ได้เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเปิดไปทั้งหมด10กล่องเนาะก็คือเกลือหมดเลย10กล่องเนาะได้เหรียญ skin เอามาแลก skin มาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้เนาะเพื่อเปิดเป็นแนวทางเนาะลุ้น skin ระดับ Ultimate นั่นเองนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ก็กิจกรรมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะที่มาอัปเดตนะครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ